สุขสันต์วันคริสต์มาส วันนี้ในวันคริสต์มาส ฉันอยากแบ่งปันข้อความที่เขียนโดยแม็กซ์ ลูคาโด ซึ่งเป็นนักเขียนที่ฉันชื่นชมเป็นอย่างมาก เขาเขียนว่า พระเจ้าได้เสด็จมาสู่โลกในฐานะทารก แต่หากมีใครบังเอิญมาพบคอกแกะชานเมืองเบธเลเฮมในเช้าวันนั้น พวกเขาจะได้เห็นฉากที่แปลกประหลาดเพียงใด คอกนั้นมีกลิ่นเหม็นเหมือนคอกอื่นๆ กลิ่นฉุนของปัสสาวะ มูลสัตว์ ฟุ้งกระจายอยู่ในอากาศอย่างแรงกล้า พื้นแข็ง ฟางหญ้าหายาก ใยแมงมุมเกาะติดอยู่ที่เพดาน และหนูตัวหนึ่งวิ่งผ่านพื้นดิน สถานที่คลอดลูกที่ต่ำต้อยกว่านี้คงไม่มีอีกแล้ว พระองค์ดูไม่เหมือนกษัตริย์เลยสักนิด พระพักตร์เหี่ยวย่นและแดง เสียงร้องแม้จะแข็งแรงและมีสุขภาพดี แต่ก็ยังคงเป็นเสียงร้องที่ไร้ที่พึ่งของทารกน้อย ทารกผู้นี้เคยดูแลจักรวาล ผ้าขาดรุ่งริ่งที่ห่อให้ความอบอุ่นแก่พระองค์นั้น เมื่อก่อนเคยเป็นเสื้อคลุมแห่งนิรันดร์กาล พระองค์ทรงละทิ้งบัลลังก์ทองคำของพระองค์เพื่อแลกกับคอกแกะที่สกปรก ช่วงเวลานั้นไม่เหมือนช่วงเวลาอื่นใด พอผ่านช่วงเวลาดังกล่าว สิ่งที่น่าอัศจรรย์ได้เกิดขึ้น พระเจ้าได้กลายเป็นมนุษย์ ในขณะที่สิ่งมีชีวิตบนโลกดำเนินไปโดยไม่รู้ตัว การเสด็จมาขององค์พระผู้เป็นเจ้า สวรรค์เปิดออก และวางสิ่งล้ำค่าที่สุดของสวรรค์ไว้ในครรภ์ของมนุษย์ พระผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด เพียงพริบตาเดียว ได้ทรงทำให้พระองค์เองแตกหัก พระองค์ผู้ทรงเป็นพระวิญญาณ ได้กลายเป็นผู้ที่ถูกทะลุทะลวงได้ พระองค์ผู้ใหญ่กว่าจักรวาล ได้กลายเป็นเพียงตัวอ่อน และพระองค์ผู้ค้ำจุนโลกด้วยพระวาทะ ได้เลือกที่จะพึ่งพาการหล่อเลี้ยงจากหญิงสาวคนหนึ่ง ช่างเป็นข้อความที่สวยงาม ขอพระเกียรติและสง่าราศีจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด ฉันขออวยพรให้คุณมีวันคริสต์มาสที่เต็มไปด้วยความหวังและความชื่นชมยินดี และขอให้สันติสุขของพระเจ้าปกคลุมและอวยพรคุณในวันนี้ คุณคือการอัศจรรย์